วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Fiat กับ สองพันยี่สิบห้า Nuova Fiat แปดร้อยห้าสิบ รถยนต์สไตล์เรโทรที่ถูกออกแบบมาให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันอย่างลงตัว รุ่นนี้คือการคืนชีพของไอคอนจากยุค หกสิบ ที่หลายคนยังจดจำได้ดี โดยการกลับมาครั้งนี้ Fiat ได้ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างชาญฉลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Fiat แปดร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้ยังคงไว้ซึ่งเส้นสายอันเป็นเอกลักษณ์ของต้นฉบับ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้ความรู้สึกวินเทจแต่ล้ำยุค ฝากระโปรงหน้าโค้งมนรับกับซุ้มล้อที่ถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถมีการเล่นลายเส้นที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยกลิ่นอายเรโทร ขณะที่ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วช่วยเพิ่มความสปอร์ตส่วนด้านหลังรถมีไฟท้ายแนวตั้งที่ให้กลิ่นอายคลาสสิกแบบดั้งเดิม แต่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ห้องโดยสารภายในของ Fiat แปดร้อยห้าสิบ ใหม่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเอง เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุรีไซเคิลที่ทั้งนุ่มสบายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แผงหน้าปัดออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย ด้วยหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่เชื่อมต่อกับระบบ Infotainment แบบใหม่ล่าสุด ซึ่งรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงที่ติดตั้งมาให้ก็ถือว่าคมชัดและมีพลังมากกว่าที่คาดไว้จากรถในกลุ่มเดียวกัน ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Fiat แปดร้อยห้าสิบ มาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้าล้วนซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากรุ่นต้นฉบับ มอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าแรงบิดทันใจจากการกดคันเร่งเพียงเบาๆทำให้การขับขี่ในเมืองสนุกและคล่องตัว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สี่สิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และการชาร์จแบบเร็วสามารถเติมพลังจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้ก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้า ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคันเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับความเร็วตามคันหน้าก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ช่วยให้การเดินทางใกล้สะดวกสบายยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Fiat แปดร้อยห้าสิบ ใหม่ คือการเน้นความยั่งยืนทั้งในด้านวัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสาร การผลิตด้วยกระบวนการที่ลดการปล่อยคาร์บอน และแนวทางการออกแบบที่คำนึงถึงการรีไซเคิลในอนาคต Fiat ต้องการให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่สวยและขับดี แต่ต้องมีบทบาทในการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย แม้จะมีขนาดที่เล็กและออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองเป็นหลัก แต่ Fiat แปดร้อยห้าสิบ รุ่นนี้ก็ให้พื้นที่เก็บสัมภาระที่พอเพียง รวมถึงมีเบาะหลังที่พับได้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ตัวรถยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ใช้งานง่ายแม้ในพื้นที่แคบที่สุด โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Nuova Fiat แปดร้อยห้าสิบ คือรถที่รวมเอาเสน่ห์คลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีปัจจุบันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความแตกต่าง มีไลฟ์สไตล์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และต้องการรถไฟฟ้าที่มีบุคลิกเฉพาะตัว การขับขี่ที่นุ่มนวลบวกกับดีไซน์ที่น่ารักและไม่เหมือนใคร ทำให้รถคันนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้ หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เอ็ม วี พี Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ การทดสอบรถยนต์และบทวิเคราะห์แบบเจาะลึกจากทีมงานมืออาชีพ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า